โฟร์ดีบ็อกซ์
เพื่อจะได้เป็นมายองเนสไดโนเสาร์อะไรเงี้ยไม่ได้เหรอ
โอ้โหแม่งไข่เหมือน
แต่มัน
เอา
นึกว่าไข่ในเกมไม่นั่น
แต่มันจัดรวมอยู่ในหมวด artifact นะ
กลับมาก็เป็นพื้นบ้านสีเดิม
อ๋อแสดงว่ามันน่าจะเอา ไปใส่ไม่ได้แหละ
เอ๊ะ
วันที่สิบเจ็ด
โอ้โหสวัสดีเซบาสเตียนนายทำอะไรอยู่เหรอ
อรุณสวัสดิ์ทุกคนวันนี้จะก็ทำสปาเกตตี้ไว้รอทุกคนเลยนะนี่
จุบนะจุบจุบนะเซบาสเตียนเออ
ว่าแต่ว่าทำไมฉันแต่งบ้านแล้วทุกอย่างมันกลับมาเป็นลายเดิมเลยวะ
เออนั่นน่ะสิ
ของฉันกลายเป็นลายญี่ปุ่นไปแล้วอ่ะโคตรเฟี้ยว
แอบเบ้ไม่ตื่นเลยแอบเบ้ แอบเบ้เดี๋ยวนะ
เป็นบ้านของกูเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์
แอบเบ้ ให้ระเบิดมันเป็นของขวัญระเบิด cherry bomb
สุดยอดมากเลยเอาระเบิดไปทำอะไรวะเนี่ย
ไม่ก็
เอาระเบิดไปปาเล่นเหรอซะละ
โอ้โห
แล้วทำไมวันนี้มันถึงได้บักกันคืนอีกแล้วนะเนี่ยโอ้ย
อ่าเราสว่างจ้าเลยอ่ะ
มาเรากลับมาแล้วสวัสดีเจ้ามาเรารู้ว่าไหนไปตายหาตายโหงอยู่ที่ไหน เออเราคิดถึงนายเจ้าหมา โอเคโอ้หมาถึงจะถอยให้ด้วยวะ โคตรใจดี
ไปทำเฟอร์นิเจอร์ต่อ
นี่เอาจริงใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
โอ้จะทำเฟอร์นิเจอร์ต่อด้วยสุดยอดมาก
เฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่บ้าน
คุณจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ไหนเฟอร์นิเจอร์มันซื้อที่ร้านไหนวะ
เฟอร์นิเจอร์ราคาเอาดิ
อ๋อ
เอะ
โอ้โหวิกฤตโอ้โห
อะไรเหรอ
วิกฤตไง
อ๋อวันนี้คุณครูเปลี่ยนหัวฮะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เราเริ่มเลี้ยงเจ้าไดโนเสาร์นี่มัน มันออกไข่ตั้งแต่ตอนช่วงไหนนะ
ช่วงสองสามวันที่แล้ว
เดี๋ยวฉันยืนไอ้เห็ดทัฟเฟิลไปตัวเลยนอกรั้วเลยนี่เฮ้ย
ไหนวะ แล้วประเด็นคือมึงเอาไม้มากัน เร็วอ่ะ แข่งกันแข่งกัน
อืม
แข่งกันไหมเอาต้องแพ้ฮะ
จะบ้าตาย
เออ
ใครก็ได้ช่วยบอกทีว่ามันเป็นอะไรกับมัน
โอ้ยงง
โซล่าอยู่ไหน ทำอะไรเหรอเกมบริ
งงกับเฟอร์นิเจอร์
ไม่มีของให้ค้าขนาดเยอะขนาดนั้นเลยเฟอร์นิเจอร์ผมไม่เห็นมีอะไรเลยวะ เอาลืมไปคนละขั้นกันดีกว่า ใช่ป่ะ
ใช่เราขั้นสูงกูมันขั้นต่ำ
ก็เธอกับฉันมันคน
เตียเลียดิน
เรียกง่ายๆว่ามึงมันเตี้ยซะละ โซล่าไปไหนแล้ววะ
เล่นกระตู
เฮ้
ก็เหมือนเรื่องของฉัน เราต้องเป็นเพื่อนกันตลอดไป
วันนี้ไปลงเหมืองทะเลทรายหน่อยดีกว่า ไม่ได้ไปนานแล้ว
ลงไประวังใจนะเพื่อน
ไม่ตายหรอกเพราะฉันมี
มีอะไรเหลือเหรอ
อาหารยามฉุกเฉิน
อืม
มีทหารยามฉุกเฉิน ได้เวลาแล้วครับ เราต้องขึ้นรถแบบว่ารถไฟไปโคราชรถบ้านบ้านไปราชบุรี รถอีกทีไปบริษัท
โอเคเหรอวะอย่างงี้ เฮ้ย
อ๋อไอ้อันเนี้ยเหรอ เอาไว้ใช้เนี่ยนะใช่ไหมสละคอคอคอยาวคอยาวคอยาว
เขย่าเขย่าเขย่า
กดกิฟต์ครับเฟอร์นิเจอร์มาไว้ในกล่องนั้นเหรอที่บอกให้ผมเอาไปใช้อ่ะ
ใช่ใช่
เอง
รอคนขับรถบัสมาก่อน นี่เก้าโมงแล้ว น่าจะมาแล้วนะ
รอรถไฟมาก่อน
เดี๋ยวคุณมา
เดี๋ยว
อ๋อรอรถไฟมาก็ดีเหมือนกันนะพอดีว่าเราก็อยากจะขึ้นรถไฟเหมือนกันเราไม่เคยขึ้นรถไฟเลย
ฉันชอบรถไฟ
ใช่แล้วแล้ว
รถไฟมาทำให้โซลาร์เลือดออกแล้วชอบ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ่าน
เสียชีพเสียสัตว์เสียเข็มขัดจะเสียกางเกงในซะละ
เนี่ย โซลาเสียหมดเลยเข็มขัดกางเกงในเลย
โอ้โหมาเลยเพื่อนมา ได้เวลาให้เราต้องทำกันแล้ว
เอะ
เฮ้ยเจ้าเทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า
ไม่ข้าจะฆ่าพ่อเจ้า
อ่า
เฮ้ยไม่โอเค
วันนี้เป็นวันตายของเจ้าเพราะข้านี่ครับป้าแพมเบียร์ครับ
ไม่
เออ
ไม่นะป้าแพมอย่า ป้าแพมจะหลงหลงกลนะ
แพรเมาไม่ขับขยับพายครูไปด้วย
เราไม่ขับกับแท็กซี่ป้าแพม
เมาไม่ขับแต่ถ้าจะจะไปไหนก็พาคุณครูไปด้วยถ้าเมาอ่ะ
ไปป้าแพมไปพาผมไปเลยเช็ดเคป้าแพมมีสองคน
ฮะ
คือเมื่อกี้ผมขึ้นไปเว้ยป้าแพมกำลังขับรถส่วนป้าแพมอีกคนหนึ่งยืนอยู่ตรงข้างๆโซล่าเว้ย
เออ
บักมีสองคนโคตรเถื่อนไอ้โซล่าแม่งเสือกวิ่งมาก่อนใช่ไหม
พอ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 
เฮ้ยโซล่าเพื่อนที่นี่มีแคนตาลูปด้วยเหรอเพื่อน
แย่งทุกอย่าง
ประหลาดประหลาดเว้ย
เอาแล้วเราเอาเป็นไงวะเนี่ยของ แค่พอไว้ใช้กินได้แหละคิดว่า ไปลุยชั้นครับชั้นไหนก็ไม่ได้ กูชั้นนี้แมลงเยอะแฮะ
ชั้นไหนก็ได้ เพราะว่ามันไม่มีที่สิ้นที่สิ้นสุด
ในด้วงปีกแข็งนี่ทำยังไงวะเนี่ย
โห ไม่ต้องไปสนมันไง
เออ เออ
เฮ้ย
ขุดต่อไป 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 ต่อไป ต่อไป ดีดีดี
ร้านนี้ไม่ได้ร้านโอเอซิสนี่มีอะไรขายบ้างเนี่ย
อุ้ย
เออมีอะไรขายปะ ยังไม่ได้ไปดูเหมือนกัน
มีแค่มีแค่ของทั่วไปเอง
อืม
ไม่ได้มีอะไรนะของที่ดูแล้วน่าจะขายได้แพงสุดน่าจะเป็น star star fruit เอ่อไออะไรนะผลไม้รูปดาวอ่ะ
ผลไม้รูป
อืม
แล้วก
ดาว อ๋อ
็ มีเพนฟู
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
มีเพนฟูดกับเอ่อสตรอเบอรี่ แค่นี้แหละแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันเป็นอะไรนะโอเวอร์บ็อกก็ไม่เปิด
ดันที่หนึ่งเริ่มต้น ถึงเวลาเริ่ม
เริ่มเกม
เกมแห่งความตาย มาขุดแร่ต่อดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันคนเหล็ก
ตึงดึงตึงตึงดึง
ซาวเกมแห่งความตายเป็นแบบนี้แหละ ซาวเกมแห่งความตายมันเป็นอีกแบบหนึ่งโซละ
โหทีวีจอใหญ่มาก
ตึงดึงตึงดึง
คนเหล็ก แต่ยังคนเหล็กอยู่นะ
อ๋อซาวเกมแห่งความตายใช่ไหม
เออ
คือซาวนั้นมันต้องมีคนตายเว้ย มันไม่ใช่ซาวเกมแห่งความตาย มันต้องมีคนตายก่อน มันถึงจะมีซาวนั้นขึ้นมา หรือไม่ก็มีคนโดนจับ หรือไม่งั้นเล่าเรื่องที่ตัวเองเศร้า ไม่ก็พ่อตายไม่ยายเสียอาม่าหล่น หรืออะไรอย่างนี้
อามาหล่นไปไหน
หล่นลงบันไดหรือหล่นลงเหวอะไรแล้วแต่
ยังยังตอนนั้นยังไม่หยุด
นี่กูต้องบอกมึงใช่ไหมว่าให้มึงหยุด เฮ้ย ไอ้หนุ่มคนนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ สมเป็นโซล่า AnimeCastGaming
อืม
กินบ ลูเบอร์รี่
My God
กินเข้าไป เข้าไป กิน กินเข้าไป กินเข้าไป เอ้า กินเข้าไป ไม่ต้องควักสักแดงสักบาท โอ้โห อาหารเพียบ มาแบบแน่นแน่ แต่เวลาเนี่ยแดงเผือกเลยที่ไผ่
กินไม่ต้องอะไรเวลาเลี้ยงเถือก
กินแล้วเมื่อกี้มันเวลาทำไมมันแดงๆวะ นี่มันสิบเอ็ดโมงสามสิบเองใช่ไหม แปลกดีฮะ
เวลาคุณใกล้จะหมดคุณนาเติมเงินด้วยนะคะ เหรอ
ใช่อะ
เซบี้มายืนตรงนี้แล้วเซบี้
จะตกนิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
เผื่อมีลูกอะเซบี้ตรงเนี้ยนะ
เดี๋ยว
เราจะลูกไว้ตรงนี้อะเซบี้
เอาลูกไว้ตรงนี้ด้วยเจ็ดเค คนจริงกว่านิยายด้วย โซ ระจัง เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้โซระจัง เหมือนได้เห็นทันทีที่สบตา เฮ้ยโซระทำอะไรวะเพื่อน
อืม
ตกสาหร่าย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
โลเค้กไหม
ทำได้เหรอเอาสาหร่ายมาทำโรลเค้กได้ไหม ไม่ใช่แบบเอาสาหร่ายมาทำแบบข้าวอะไรอะไรอะไรห่อกุ้งกุ้งไง เขาเรียกอะไรทักอย่างจำไม่ได้ไม่รู้ ลืม ไปนะโซระกลับแล้วนะโชคดี
เออโชคดีฉันไม่ให้ป้าแพมกินเหล้าเลย
ชิบหาย
อืม
แม่งมีป้าแพมสองคนกูช็อกเลย ไม่นะป้าแพมไม่นะ เอาล่ะได้เวลาที่ต้องเก็บของแล้วเก็บของในกล่องก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปตะลุยต่อ
โอ้บ้าบอเลยมันใหญ่อย่างนี้วะ
ไม้อยู่เยอะเลย อะไรวะ
โต๊ะมันใหญ่โหเฟอร์นิเจอร์จัดยากจุงเบยอ่ะ
มันหมุนไม่ได้ใช่ป่ะหรือว่าไง
หมุนได้หมุนได้
หมุนได้ด้วยเหรอทำไมของเราหมุนไม่ได้ป่ะ
คลิกขวาดิ
อ๋อ
อืมโซล่าเหมาะกับรูปนี้รูปนี้ให้โซล่าแล้วกัน
What the fuck
ตัวรับเหมาะกับรูปนี้คืออะไรวะ
รูปออกทะเลเหมือนเป็นล่องเรือ
ไปตามหาสมบัติเกไล
เหมือนแบบ
ฉันจะต้องจับปลาในตำนานให้ได้เลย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 เล
จะไป นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเลยบอกว่าเหมาะกับโซล่า
ย เดี๋ยวนะแหวน แหวนธนานุกีแล้วเหรอ
ดูดู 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 ดู โซ โซโซลาเป็น
เป็นคน
เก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 โซราเป็นเกโคตรเกโดนเยตูทุกวัน
เมื่อไหร่เราจะได้ของไอ้ที่มันทำเฟซสักทีนะ
ต้องฆ่าคุณครูก่อน
ทำไมง่ายอย่างก็ดีนะสิ
ฆ่าฉันมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ตราบใดที่ฉันนั้นเก็บ
ทำให้โลกสงบขึ้น
โลกไหน
โลกนี้แหละ
โลกไหนอะเพื่อน
อืม
แล้วความรักของเราสองคนล่ะ แล้วมันไปทิ้งไว้ไหน
ใคร ใคร
ใครอะไรอะก็นายไงเพื่อน ยายอยู่ไหนวะเนี่ยหาคุณยายแป๊บ
ดินว่ายาอยู่ไหนกำลังคิดอยู่เลยโอ้ยครูมันต้องกินยาแล้วแหละ
ยาย ยายหายไปไหนวะ
อะไร
เอายายก็อยู่กับปลาไง
เออเพลงก็เพราะดีเลยเนี่ยไม่รู้มาก่อน เอาต้องไปหาอะไรมาเนี่ย
อืม
Super Has Button Alex แล้วผมให้คุณยายไปอันเดียวมันไม่พอหรอครับเนี่ย อ๋อผมต้องให้อันนี้เหรอ ก็เนี่ย อ๋อผ่านเฟซแล้ว งี้นี่เองเหรอครับคุณยายโอ้ห้าร้อยขอบคุณมากครับผมสำหรับการให้เงินนะฮะคุณยายเป็นอ่าผู้หญิงที่น่ารักมาก
แอบ
ให้เงินผมด้วย ยอดเลย
อืม
ค่าทิป เอาไว้กินนมเล่น
เรียบร้อย ตอนนั้นเรามาดูกันเอง ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เฮ้ยเพนนีไปไหนวะเพนนีอยู่ไหนอ่ะ ตามหาเพนนีแป๊บ เอาของอะไรให้เพนนีเดี๋ยววะเนี่ย รู้จะเอาอะไรให้มีแต่กาแฟ กาแฟกับพิซซ่า
นี่ประมาณนี้ดีกว่า อืม ได้อยู่
เฮ้ยได้ไหว่ะ
ได้อยู่
artifact เนี่ยนะ ไหเป็น artifact เฉย
แม่งบ้านหน้าตาแปลก
ทำไมมันถึงหน้าตาแปลก
ถ้าสมมติว่าไหเป็น
ๆไม่รู้สิ
artifact อย่างนี้ก็แบบว่าไอ้นี่ได้ ขอบใจมากนะ แล้วก็เด็ก เด็กคนนี้ที่ชอบ เอ้าไม่ชอบเหรอโถ่เอ้ยใครชอบพิซซ่าแน่นอนเบน โอเคดีแล้วโอ้โหหัวใจสีเหลืองเลยโคตรเฟี้ยวฟ้าวหัวตักผ้า โอเคปะ ได้เวลาแล้วลุง จัดปะ artifact ไห เรียบร้อย artifact ไหเรียบร้อยแล้ว ขอบใจมากนะที่แบบเอา artifact มาให้ลุง ลุงแกคงใจดีน่าดู เฮ้ยเจออะไรวะเนี่ยงอน
เนาะ
ได้เวลาแบบว่า เอาที่ขุดไปไอ้นี่แล้วบ้างเนี่ยไปเปลี่ยนเอาเก้าโมง ร้านปิดอีกชิบหาย
เอออย่างนี้ดีกว่า
มาไม่ทัน โคตรสะเทือนใจเลยโซละ
ๆอืมสะเทือนต่อไป
อืม
ไปแล้ว
ทำดีมากก็เชิญต่อไป
ทำอะไรอยู่
จัดบ้านเหมือนเดิม
จัดไปถึงไหนแล้วเนี่ย คือเอาพื้นมาวางเอาเฟอร์นิเจอร์มาวางเนี่ยครับ
ดาวอังคาร ใช่
อ๋อ อ๋อ craft เองแล้วเอามาวางเนี่ยนะเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอแบบ craft เสร็จแล้วเปลี่ยนสีอะไรอย่างงี้
มันมีสีเลือกอยู่มันอยู่แล้วอ่ะ
ถ้ามันไม่มีสีอื่นที่เราอยากได้ล่ะ
เปลี่ยนได้ก็ดีดิ มันไม่ค่อยมีอ่ะเราอยากได้ชมพูอ่อนอ่ะแต่มันแบบมันเป็นออกไข่ไข่ไงไม่รู้อ่ะ
สีอะไร
อืม
What the fuck
อืม
เออแต่ถ้ามันมีแบบว่าถ้าระบบมันแบบอัปเดตแล้วมันมีแบบเปลี่ยนสีพวกเก้าอี้ได้งั้นก็คงดีเลยนะ แต่มันไม่มีไงน่าเสียดายที่ผายเลย
อืม
นี่ไง ก็เข้าไปในตัวไฟล์เกมหลังจากนั้นก็ลงสีสีเองเลย เดี๋ยวไว้จับไปได้
อืม
สักวันผมจะเป็นราชาจารย์สโลด
สวนสลัดเปล่า
สุดยอดมากเลยไอ้เกมพวกนี้ คือตอนนี้อยากจะแบบว่า อาร์ pickaxe ให้เป็นสีเหลืองเลยเกินแต่รอก่อนแป๊บนึง โอ้วันนี้มีแต่หินเลยก้อนหินเข้าตัวเต็มไปหมดเลย ไง เอาก้อนหินก็มีก้อนหินก็เอาวะ ก้อนหินเล็กๆน้อยๆนี่ก็น่าจะมีประโยชน์อยู่ ใช้งานได้ ไหนขอดูซิว่าของที่คราฟเป็นระเบิดได้มีอะไรบ้าง โคกับไอรอน ยอดมากไอ้หนู
My God
อะไรลึก อะไรลึก
เราเอาอาหารมาตกแต่งบ้าน
อ่ะ
เอาอาหารมาตกแต่งบ้าน
อืม
โอเค เราต้องกินกาแฟแล้ว ยอด วิ่งเร็วแล้ว เร็วจริง เร็วจริงจังเกมมิ่งมาก โอ้โหไม่มีรถไฟเลยวันนี้ทั้งวันเฝ้ารอรถไฟมาสองวันสามวัน
นั่นนะสิทำไมถึงไม่มีรถไฟล่ะเนี่ย
รถไฟคงไม่มามั้งช่วงเวลาประมาณนี้ อาจจะทำอะไรอยู่สักที่หนึ่งที่เราไม่รู้จัก
ไม่มาหรอก
ทำไมโซลาถึงว่างั้นล่ะ
เพราะฉันเอาหินไปกั้นขบวนไว้แล้ว
เยอะ
ถ้างั้นก็แสดงว่า
ทำไมโซลาทำแบบนั้นน่ะ
นายทำรถไฟคว่ำสินะไอ้คนเลวไอ้คนชั่ว
เปล่า
บอกแล้วอย่าเอาเหรียญไปวางตรงรางรถไฟทำไมโซลาไม่ฟังเลย
จะมา เออนั่นสิโซละ
ไม่ได้พาดพิงใครเลย
ทำไมโซลาเป็นคนแบบนี้
เฮ้ยกระตุยกระตุยกระตุย โอ้น้องควายเอาของให้ด้วยสุดยอดมาก แล้วตกลงว่าคุณจะไม่ให้ผมถือโคมไฟกันไหนล่ะจะได้ไปปักไว้ที่อื่น
ให้ดิ
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวดิ
ตัวละ
ไปเกี่ยว
มึงเหรอ
โอ้ยดีวะเนี่ย
เดินย่ำหญ้าแม่มเลยหมันไส้
my god อืม ทิ้งไปสักอันก่อนดีไหมนะ
กินกาแฟ
อ๋อ
ดูเสียงกระดึกกระเดือกดังมาถึงในนี้
นั่นเลย
ไอ้กระเดือกอะไรวะ โอเค เรียบร้อย I am the fat โอ้โหนี่ไงร้านค้านี้นี่ต้องมีหมวกเยอะแน่นอน
นี่เราเอากล่องวางอันนี้ดิ เอออย่างนี้น่ารักกว่า ใช่ใช่ใช่คุณใช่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 
เฮ้ยมีหมวกกระต่ายเพิ่มมาด้วย
อ่างครูยังไม่เห็นนะหมวกกระต่าย
ไม่เห็นไม่เห็นผมเพิ่งมาเห็นเลย ซื้อแม่มเลยชอบมากเรื่องการสะสมหมวกเนี่ยขอให้บอก
ทำดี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 
เออซื้อซื้อ ซื้อซื้อซื้อ
พานี้เรามีแต่แต่งบ้านบอกเลยน้องๆเบื่อแน่ๆ
เอาละฮะได้เวลาที่เราต้องเปลี่ยนหัวแล้วนะฮะ โอเคเราจะเปลี่ยนมาเป็นความน่ารัก
กระสือ กลางวันมันเป็นชาย ถ้าคุณครูเป็นกระสือทำไมเป็นผู้ชายได้ไงวะ
นั่นน่ะสิผมก็ว่างั้นแหละกลางวันมันเป็นหญิงไม่ใช่เหรอเพลงมันน่ะ กาเกียงเกื้อนหนู
มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
โซละเอ้ยหมูเห่าเต้าเล่น
มันปนมั่วไปหมดเลยวะ
ไปเลยโซล่าและกระทุยฉันเลือกเธอ
อืม
เป็นหยังวะ
ลูกโลก
เราสามารถไปแบบว่าอีกที่หนึ่งได้แล้วล่ะ รูปโลกก็มา โอ้ตรงนี้มีอะไรหลายอย่างเต็มไปหมดเลยแซลมอนแซลมอนเบอร์รี่เต็มไปหมดเลย ตู้คือ The Fat รอบนี้เราเปลี่ยนเป็นหูแบบว่าน่ารักขึ้นแล้ว รับรองว่าทุกคนเห็นต้องน่ารักแน่นอนชอบใจ เอเราเป็น เด็กน้อยผู้น่ารัก เข้าบ้านนอนแล้วเหรอโซละ
อืม ประมาณนั้น
เอโพลีทำลาย
แต่งบ้านตัวละนอนเหรอในบ้านนะนะ
ยัง
ทำอะไรอยู่
แค่ รื้อของ
หรือทำไม เอ้ยตัวนี้ก็สวยดี
ได้เวลาที่เราขี่ม้าไปเอาปะการังละชึบ ชึบเชิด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 
เอออย่างนี้ดีกว่า
โซล่าโซล่าเป็นเกย์ โซล่าโซล่าโคตรเกย์ความเกย์ของโซล่านั้นยังไม่จบจะได้เจอโซล่าต่อไปโซล่าเป็นเกย์ใช่ไหม
อ๋อ คือสิ่งที่ถ้าหากว่าเราเรียนอยู่เนี่ยเราต้องพยายามทำให้ได้เข้าสี่ใช่ไหม
มันเกรดปะคืออะไรไม่เข้าใจทำไมอยู่ถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
เกรด โอ้ตรงนี้มีของเต็มเลย ขุดแป๊บที่โอ้ ได้คลาย Is not cry เคยได้ตะขอว่ะ
Jesus Christ
Is not cry ได้ เป็นตัวที่มันอยู่ในนี่ใช่ไหมโคเดสอ้าวไม่ใช่ดีกว่าคนละตัวกัน
นี่นี่สวย
มันอยู่ใน Walking Dead ใช่ไหม โอ้มีปะการังเต็มไปเลยหมดโซล่า ปะการังเต็มไปหมดเลยเกโปลี มีปะการังด้วยแหละ
อ้าวแอบบี้นอนแล้วเหรอ
เออว่านายจะเอาไฟกันไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวคุณเอาใส่ไว้ในกล่องเฟอร์นิเจอร์ก็ได้มั้ง
เดี๋ยวค่อยหยิบตอนเช้าก็ได้
ผม
ราตรีสวัสดิ์
เอางั้นเลยเหรอ
ว่ามันมืดแล้วนะเนี่ย
ปาปิ ราตรีสวัสดิ์ปาปิรัตราตรีสวัสดิ์
เดี๋ยวเราวิ่งกลับบ้านกันแป๊บนึง